เอาละฮะมาครับผมเขาว่า Bone Blossom ผลที่แพงที่สุดในตอนนี้นะครับผมคนดูอยู่ในนี้นั่นเองซึ่งตอนนี้ไม่มีใครในเกมได้มาเพราะว่ามันต้องรอทำตาม quest นะครับผม ก็คือ quest นี้นั่นเองครับผมคนดูเนี่ยครับผม Bone Blossom ภารกิจอะไรไม่รู้ครับผมคนดูที่รู้ก็คือ ขออนุญาต skip เลยกันละกันนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจครับคุณดูถ้าเรา skip ได้อาจจะได้แบบดูทีเดียวเลยเนาะผมว่าอึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผมปลูกแครอท100 อันแล้วก็แอปเปิล25แล้วก็ pumpkin หรือว่าฟักทอง5อันนะครับผมซึ่งขี้เกียจไปนั่งทำครับผมขออนุญาตรับเลยก็แล้วกันนะ โอเคได้ไข่มา1ลูกครับผมแล้วก็ ในส่วนของนี่ครับ cosmetic สุดท้ายก็เป็นเมล็ด seed pack นั่นเองประมาณนี้เนาะคนดูแล้วเบิร์ดจะได้เป็น cosmetic ภูเขาไฟด้วยใช่ไหมอันนี้น่าจะนะครับผมแล้วมันไม่มี skip ขั้นต่อไปเหรอโอ้โห my god เหมือนจะต้องรอมาให้เรารอ5ชั่วโมงพอดู my god แต่ก็นานไป นานไปครับแอดมิน มานานไป อยู่อยากจะรอ ถ้าเกิด5ชั่วโมงก็จากต้นอัปเดตก็6ชั่วโมงงั้นแปลว่าทุก6ชั่วโมงจะมีการรีครั้งหนึ่งนะครับผมก็มีทั้งหมดอีก6 quest ครับผมฮะ6คูณ6ก็36ชั่วโมง เพื่อคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมผมจะทำอันนี้โดยที่ไม่นอน36ชั่วโมงนะครับผมได้โปรดใครดูคลิปนี้อยู่ก็กรุณากดไลค์กันด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันเหลือ5นาทีนะครับผมจาก ที่เราทำการใส่ตอนอัปเดตนะครับผมก็รอแล้วเราค่อยมาดูด้วยกันว่าเป็นอะไรนะก็เอาละครับมาดูกันว่าจะได้อะไรโอ้โหสัตว์เลี้ยงเต็มแป๊บนึงขอละทีเล็กได้ไหมไทแรโนซอรัสได้ไหม โอ้โหตัวอะไรอ่ะคนดู <laughs> ตัวอะไรอ่ะ ขอตั้งเลยแล้วกันนะครับผม ดูดิสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็น raptor ชื่อเนโกะแปลว่าแมวนะครับผมเงาลาตอนนี้ก็ใกล้ครบแล้วนะครับผมคนดูได้เวลา ดูซิว่าจะได้ไดโนเสาร์หรือได้ไข่โอเคครับได้ไข่มาฟองหนึ่งครับผมซึ่งอันนี้เราใส่ในส่วนของผึ้งไปเป็นผึ้ง uncommon หรือ common ผมก็รู้ผมก็จำไม่ได้นะครับผมเอาล่ะขออนุญาตตั้งไข่เลยนะครับผมทีนี้เรามาดูไดโนเสาร์ตัวแรกของเราก่อนกันละกันนะครับผมก็คือ raptor ว่าสามารถทำอะไรได้นะระดับ legend คุณดูครับจะมีในส่วนของ 2.5% ที่ถ้าเกิดเราเก็บผลจะมีโอกาสที่มันจะติดอัมพันธ์นั่นเองครับผมคนดูฮะก็อยู่ที่ความยากของผลด้วยนะและถ้าผู้เล่นนั้นสามารถวิ่งไวขึ้นกว่าเดิม 14% นะครับผมแล้วจะไปวิ่งทำไมวะอันนี้เราก็ warp ได้เนาะโอเควิ่งไวขึ้นไหมคนดูครับคนดูรู้สึกหรือเปล่าผมวิ่งไวขึ้นแล้วก็เก็บใช่ไหมครับผมดูซิติดอัมพันธ์ติดอัมพันธ์ติดหรือเปล่าติดแล้วก็คือ amber ตรงนี้นั่นเองครับผมติดแล้ววันนั้นผลอัมพันธ์ก็คือประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็นหลายระยะด้วยนะครับผมคุณดูฮะเป็น ไม่อธิบายไม่ถูกอันนี้เพราะว่าเรายังไม่เจอเลยว่ามันระยะอื่นมันเป็นยังไงนะครับผม และไม่ใช่แค่นั้นครับผมอันดับแรกเราขอดูสัตว์เลี้ยงเราก่อนว่าตัวไหนมีระดับไหนบ้างครับซึ่ง อูรังโอตังก็คือระดับ rare นะครับผมรอบนี้เราจะอูรังโอตังระดับ rare ไปใส่เครื่องอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับผมก็ ซึ่งไอ้เครื่องนี้นะครับผมคนดูฮะก็ไม่ใช่ว่าเราจะใส่สุ่มสี่สุ่มห้าได้เพราะว่าระดับความ rare ของสัตว์มีผลต่อไอเทมข้างในเหมือนกันเพราะงั้นแล้วต้องเลือกใส่ให้ดีก่อนนะครับอย่าเอาแบบพวก uncommon พวกแบบใส่กากใส่ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียเวลารอด้วยเองฮะยิ่งสัตว์เลี้ยงระดับโหดก็จะได้เยอะเช่น raccoon คงไม่มีใครไอ้ raccoon ไปใส่หรอกนะ raccoon แบบ DY ก็เราจะมาลองในส่วนของแบบ DY ด้วยเช่นกันนะครับผมฮะว่าจะได้ตัวอะไรเนาะ DY ตัวไหนเรามีตัวไหนบ้างวะคนดูอู้นกแก้ว legend ก็น่าจะใส่ได้นะคนดูฮะไว้เดี๋ยวต้องเอาแบบว่ามี common uncommon แล้วก็ rare mythical legendary แล้วก็ divine นะครับผม prismatic ยังไม่มีใช่ไหม ระดับกากสุดหรือ common ก็ประมาณนี้ครับผมคนดูฮะเหมือนว่าปูจะใส่ได้เนาะซึ่งระดับ common แต่ก็ไม่คุ้มหรอกครับผมแล้วก็uncommon ก็คือผึ้งที่เราใส่ไปตอนต้นคลิปนะครับผมซึ่งได้ไข่มา1อันนั่นเองฮะและต่อมาครับผมก็เป็นระดับ rare เราใส่ระดับอุรังอุตังไปนะฮะเราได้กี่อันเราเข้ามาดูกันในส่วนของ legend เราเหมือนจะมีตัวใส่เขาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม legend ก็นกแก้วก็ใส่ได้ของผมมีเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับผมมาโคตรกาก moon cat ไม่คุ้มแน่ๆเดี๋ยวเราหาใส่ตัวกากกันแล้วกันสำหรับ legend นะครับและต่อมาเป็นระดับ mythic นะครับผมหรือ mythical นั่นเองฮะก็ cap ไว้ก็ได้น้องว่าตัวไหนเป็น mythic บ้างจะได้ใส่ถูกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมน่าจะใส่ หนอนหมูหรือมดอะไรพวกนี้ที่เรามีเยอะนะครับผมก็แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะเอาเป็นว่าฉันจะเอาแกใส่กันละกันนะจะมดฝากไว้ก่อนกันละกัน และต่อมาระดับ DY คุณว่าตัดสินใจยากเลยก็น่าจะเป็นไม่ยากหรอกคุณดูฮะก็ Red Fox ครับผมไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะ buff มาแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับผมฮะ โอเคตอนนี้หน้าผมอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าอยู่อีก ID หนึ่งนั่นเองครับผมคุณอุ้ยมีเอเลี่ยนมาพอดีว่ะก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรารอ ID เดียวแล้วมันแบบว่าต้องมานั่งรอทุกชั่วโมงผมว่าน่าจะนานไปผมเลยสลับไป2 ID กันแล้วกันซึ่ง ID นี้มีในส่วนของมดอยู่ด้วยนะครับผมเป็น ID รองนะฮะคนดูก็มีคงมีไข่เรียบร้อยแล้วหรือจะเอาอันนี้เป็นเครื่องสังเวยดีว่าคนดูฮะระดับ Legendary ด้วยนะครับผมเรายังไม่ทำเลยว่ะ Legendary นะฮะโอเคมดมีพอดีเลยอันนี้มดนี้เป็นระดับ Mythical นะครับผมก็คิดว่าน่าจะพอเป็นเครื่องเส้นสังเวยของเราได้นะ มาทีนี้เรามาทำการยัดมดเลยก็แล้วกันนะยัดมดแล้วทำการรอ1ชั่วโมงนั่นเองครับผมลุยกันฮะ let's go ถึงจะเสียดายแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วครับผมฮะเอาละครับคุณดูครับรุ่นใหญ่สายเติมครับไม่ต้องทำ quest ครับเหมือนว่า quest จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมฮะ2 ID ก็คือคนละ quest กันเลยนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้เป็นปลูกต้นไผ่แล้วก็เลี้ยงกระต่ายแล้วก็เลี้ยงหมาโอ้โห ยากตรงวันนี้ขออนุญาตข้ามเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคครับโอ้ยนี่มันคนดังนี่หว่าคนดูฮะ พี่โบ๊ทใช่ไหมมาฟัก <laughs> ไข่เหมือนกันเลยครับพี่ <laughs> หรือไปเราไปฟักของเราต่อดีกว่าครับสุ่มหน่อยเว้ยเอาตรงๆแพ็คอันนี้ผมไม่ค่อยอยากสุ่มเท่าไหร่เลยครับคนดูก็คือ เขาบอกว่ามันมีไอของที่เดียวกับ candy ก็คือ bone ใช่ไหมครับบอกว่าเป็น bone blossom ที่ได้มาจาก quest ซึ่งแอดมินบอกอย่างนั้นแล้วคำถามก็คือ ถ้าเกิดสุ่มแล้วมันเติมขนาดนั้นแล้วก็มันไม่ได้ผลที่ดีไปกว่า candy ก็ไม่รู้จะเติมทำไมนะครับผมก็ดูคิดว่าผมหรือเปล่าครับก็เลยอ่ะรอเป็น bone blossom ดีกว่านะครับผมเอาละขอดูซิว่าจะเปิดได้อะไรนะครับผมอึบขอดูหน่อยได้อะไรอึบโอเคไดโนเสาร์ครับ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้อะไม่รู้จักเหมือนกันครับผมอ๋อมีโอกาสเก็บผลซ้ำได้ 8% นะฮะก็แล้วแต่ความยากของผลไม้นั้นด้วยครับผมฮะประมาณนั้นเลย 8.24 เนาะแล้วก็ยิ่งเป็นผล ผลจากแพ้แล้วก็มีโอกาสได้อีก 5% นะครับผมก็มันจะมีโอกาสมากกว่านั่นเองประมาณนั้น ก็แล้วแต่นะนี่ก็ดีมั้งคนดูฮะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาเจออันนี้นะครับผม ครั้งแรกเลยที่ผมเจอหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้รออีกเลยนะครับผมอ๋อเป็นขายสตาร์ประมาณนี้เลยเนาะ เอาล่ะมาดูการสัตว์เลี้ยงระดับ rare เราจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคเหมือนจะเป็น2ฟองนะครับผมไม่ธรรมดาฮะได้มา2ฟองครับผมจัดไปครับเก็บเลยละกันเรียบร้อย2ฟอง แล้วก็ทีนี้เราจะยัดในส่วนของ รอบนี้จะเป็นในส่วนของ หมาป่าจิ้งจอกเลยละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงก็ยัดเป็น legendary นะครับผมมันจะได้แบบว่าเสร็จทีเดียวเนาะมาเลยจิ้งจอกถึงเวลาของเจ้าแล้วจะต้องเข้า เครื่องย่อยละเงาละลาก่อนนะเจ้าหมาจิ้งจอกถึงเวลาที่จะต้องจากลากับนาแล้วลุย bye bye ครับ <laughs> ขอย่อยทำใจลิกี้ย่อยเลยก็แล้วกัน ไปโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็รอ อีก59นาทีนั่นเองครับผมก็หวังว่าจะได้ทีเล็กนะครับผมว่าจะย่อยเป็นตัวนะผมว่าย่อยเป็นตัวก็จะดีมากนะครับผมไม่ดีหรอก เพราะว่าย่อยเป็นตัวเอาโอกาสทีเล็กก็น้อยแต่ถ้าเกิดเป็นไข่ก็อย่างน้อยก็ 2-3 ฟองอะผมว่าจะดีกว่าไหมโอ้ได้หนูมาแต่หนูก็หนูก็ระดับ mythical นะก็ได้อยู่ไปต่อครับผมคุณดูว่าอีก3ฟองนั่นเอง ทีเล็กไหมทีเล็กดีจะดีมากเลยถ้าเป็นทีเล็กแล้วก็นะไทรเซราทอปรู้จักตัวนี้ครับผม ผม <laughs> รู้จักตัวนี้ครับไทรเซราทอปครับผมก็อุ้ยตัวใหญ่มาก แต่ว่าก็อยากไปทีเล็กอยู่ดีนะครับผมโอเคความสามารถน่าจะดีอยู่มั้งคนดูใช่ไหม โอเคขออนุญาตตั้งเลยละกันนะ ต่อมาครับตัวอะไรครับผมยึบชึบ ตัวอะไรแก้วเนี่ยตัวหนามนะจะไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรนะครับผมและต่อมาสุดท้าย raptor นั่นเองครับประมาณนี้เลย3ฟองทีเล็กยังไม่ออกนะทีเล็กยังไม่ออกมา ทุก3นาทีชนต้นไม้แบบสุ่มทำให้ต้นไม้นั้น มีโอกาสที่จะโตขึ้นนะครับผมคุณดูฮะ 33.33 นั่นเองครับผมเวลาใช่ไหมเป็นวินาทีใช่ไหมแล้วก็อย่างคือจะมีโอกาสที่จะชนซ้ำด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมารอดูพลังของเขากัน โอเคคุณดูฮะเลย 5-6 วิครับมาดูความสามารถของเขากันเลยครับผมชนต้นไม้ต้นไม้โตไวปกติชนต้นไม้มันต้องพังไม่ใช่เหรอวะอ่ะเห็นไหมครับผมมาชนต้นนี้ปุ๊บ มันก็โตไวขึ้นมา33นั่นเองนะครับผม33วิ มันเรียกว่ามิลลิวิป่ะวะคุณดูฮะ ML เอามาชนอีกแล้วครับผมฮะ มีโอกาสชนซ้ำชนอีกแล้วครับผมชน3รอบเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับต่อมาก็ในส่วนของ ไข่ไม่ใช่สีสัตว์เลี้ยง mythical ของเราเลยนะฮะว่าอะไรโอ้โห my god สองอันเท่ากับ rare เลยนะครับผมโคตรกาก และรอบนี้เราจะเป็นงูแล้วกันเพราะว่าเราไม่ชอบงูนะครับผมคนดูฮะงูเป็นระดับ legend นั่นเองไปครับ legend นะครับผมคนดูมาดูกันสิว่าจะได้ อะไรในรอบ legend นะครับผมไป let's go ครับ ขออนุญาตใส่แล้วกันเนาะซึ่งก็ เดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของระดับ DY นะครับผมใส่ DY มาป่าไปแล้วนะเอาล่ะขอดูราคาซิว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม อู้หลายแสนอยู่ก็ใช้ได้ครับผมเป็นแสนอยู่ครับเอาล่ะมาดูกันซิว่าจะได้ตัวอะไร T-Rex เธอวะขอทัว T-Rex T-Rex โอเคครับผมได้ raptor มาฮะ raptor มาอันต่อไปครับมาไม่ขออะไรเยอะขอแค่ T-Rex ก็พอหรือไม่ก็ได้เสาคอยาวหรือเสาคอยาวไม่คิดจะมาเลยหรือวะเงาลาวัดดีโซโล ซึ่งตอนนี้เราฟักในส่วนของDY นะครับผมก็คือจิ้งจอกของเราเสียจิ้งจอกได้มา4อันถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าก็อย่าไปหาทำเลยครับผมคนดูฮะจริงๆก็ แบบ mythical แบบ legendary น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันเปลืองนะครับผมแล้วเกิดใครแบบว่า มีจิ้งจอกเยอะก็ลองดูครับผมได้มาแล้ว4ลูกสั่งเวอร์ไปด้วยน้องจิ้งจอกนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ T-Rex แล้วก็ผมจะขโมยต้นนั้นครับ30,000 <laughs> ไอหมอนั่นบอกว่ากูเกี่ยวอะไรวะดูซิเราสามารถเอาสัตว์ไดโนเสาร์มาใส่ได้ไหมเหมือนจะเอาไดโนเสาร์มาใส่ไม่ได้นะครับผมหูกันจะเหลี่ยมซะหน่อยแบบปั๊มเลยไม่ได้ครับคุณไดโนเสาร์มาครับมี4ลูกครับตอนนี้ขอย่าเปิดแล้วกันลูกแรกออกมาเป็นไทรเซราทอปนะครับผมลูกที่2ครับที่2ไอ้ตัวอะไรฮึบออกมากลายเป็น ทุเรียนนะครับผมลูกที่3ครับลูกที่3เป็นอะไรครับ raptor ครับผมและลูกสุดท้ายครับคุณดู T-Rex หรือเปล่า T-Rex ไหม T-Rex raptor กูแค้นเปิดไม่ได้อีบ้าเลยเสียจิ้งจอกไปขโมยแม่งใหญ่มากๆครับผมผลนี้ไม่ก็ราคา30,000 ล้านเง่าร้องไห้ <laughs> ยืนร้องไห้อยู่หน้าต้น <laughs> คือเจอใครไม่เจอมาเจอเรามาครับสุดท้าย legendary ของเรานั้นจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมเรามาดูกันเลยฮะผมว่าน่าจะประมาณสัก2สัก3แหละครับผมใช่ไหมโอเคครับได้2ลูกครับเท่ากับ mythical ซึ่งผมคิดว่า mythical น่าจะได้ประมาณ3แต่ว่าผมดวงเกลืออาจจะได้แค่2นะครับเพราะว่าDY เมื่อกี้คือ4เลยนะครับผมประมาณนั้นระดับ rare legend แล้วก็ mythical ก็ได้2ลูกที่เราใส่เมื่อกี้นะครับผมงั้นว่าไม่ต้องหา DY ใส่หรอกผมว่าใส่แค่ rare legend mythical ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับผม DY ก็มันจะเปลืองไปเนาะสำหรับที่นี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะไปแล้วบาย